สวัสดีครับพบกับเช้านะครับวันเสาร์ที่ 24 มกราคม 2569 นะครับ ช่องพระดีพุทธคุณสูง EP ที่ 184 นะครับ วันนี้นะครับมีพระสมเด็จมาแบ่งปันกันในราคาองค์ละ 200 บาทนะครับ สนใจโทร 062-560-8471 นะครับ หรือแอดไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะครับ รับชมองค์ที่ 1 ได้เลยนะครับ องค์ที่ 1 นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อแห้งๆกันเลยนะครับพิมพ์ทรงสวยนะครับเนื้อหาชัดเจนกันเลยนะครับ ซูมกันให้ดูชัดเจนกันเลยนะครับ ด้านหลังขององค์ที่ 1 จะเป็นก้างปลานะครับ องค์ที่ 1 นะครับ องค์ที่ 2 นะครับ ด้านหลังขององค์ที่ 2 นะครับสวยๆกันเลยนะครับ องค์ที่ 2 นะครับ องค์ที่ 3 นะครับ ด้านหลังขององค์ที่ 3 นะครับ องค์ที่3นะครับ องค์ที่4นะครับ องค์นี้เป็นเนื้อเก่าๆแห้งๆกันเลยนะครับ ซูมกันให้พี่ๆท่านๆกันดูชัดเจนกันเลยนะครับ แบ่งปันกันองค์ละ200 บาทนะครับ จะส่งฟรีนะครับ ด้านหลังขององค์ที่4นะครับ สวยๆกันเลยนะครับ องค์ที่4นะครับ องค์ที่5นะครับ เป็นพระสมเด็จเนื้อเก่าๆกันเลยนะครับ เนื้อแห้งๆแก่นๆกันเลย ด้านหลังขององค์ที่5นะครับ สวยๆกันเลยนะครับ องค์ที่5นะครับ องค์ที่6นะครับ องค์นี้เนื้อสวยๆกันเลยนะครับ ด้านหลังสวยๆประมาณนี้กันเลยนะครับ องค์ที่6นะครับ องค์ที่7นะครับ องค์นี้เนื้อเก่าๆกันเลยนะครับ เนื้อแก่นๆแห้งๆกันเลย ด้านหลังขององค์ที่7นะครับสวยๆประมาณนี้กันเลยนะครับ องค์ที่7นะครับ องค์ที่8นะครับ องค์นี้เนื้อสวยๆนะครับพิมพ์ทรงสวยกันเลยนะครับ ด้านหลังนะครับสวยๆประมาณนี้กันเลยนะครับขององค์ที่8นะครับ องค์ที่8นะครับ องค์ที่9นะครับ ด้านหลังขององค์ที่9นะครับสวยๆกันเลยนะครับ องค์ที่9นะครับ องค์ที่10นะครับ ด้านหลังขององค์ที่10นะครับสวยๆกันเลยนะครับ องค์ที่ 10 นะครับ องค์ที่ 11 นะครับ องค์นี้แตกลายงาตามผิวพระสวยๆกันเลยนะครับ ด้านหลังขององค์ที่ 11 นะครับ ผิวสวยประมาณนี้กันเลยนะครับ องค์ที่ 11 นะครับ องค์ที่ 12 นะครับ ด้านหลังขององค์ที่ 12 นะครับ สวยๆประมาณนี้กันเลยนะครับ องค์ที่ 12 นะครับ ชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนปิดตามหมายเลขได้เลยนะครับ วันนี้มีทั้งหมด 12 องค์นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับที่เบอร์ 062-560-8471 นะครับ หรือแอดไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะครับ ทางเรามีบริการโอนเงินและเก็บเงินปลายทางครับ จะส่งฟรีทุกรายการนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ